85เหลือนก
85เหลือนก ที่ว่าคันนกบ่กินก็เกี่ยวก็หนักตึง
พุ่นน้ำแม่นอยู่เบิ่งห่วงมันห่วงใหญ่ ห่วงใหญ่อยู่เด้เนาะ85 ห่วงใหญ่แต่ว่านี่เหลือนกกับเหลือหนู เป็นไงเกี่ยวข้าวหนีน้ำ
โอ้ย
มันสิขึ้นมาฮอดเจ้าบ่ฮะ
นี่ดิ
น้ำแกงตินี่
คันข่อยเป้งเข้ามาเพียงหัวเข่าดินี่
ห่วย <laughs> เฝ้าหนี เฝ้าหนีซั่น
อัดไว้ที่น้ำที่แท้ใหญ่หั่น
อ้าว ว่าแม่นน้ำบ่ทันได้เข้ามาฮอดพี้
เอามันนั่นนี่ข่อยว่ามันบ่ทันเหลืองคักแหม
แม่นอยู่
ข่อยก็เลยบ่ได้
นี่มันก็พอดีล่ะตานี่ พอดี
เดี๋ยวจะว่าข่อยสิหาเกี่ยวหม่องใดมันแดงๆไปข่อยก็สิเอามือละหน่อยเอา
แม่น
คันน้ำบ่เป็นหยังกันข่อยเกี่ยวสิละ
พอได้แนว มันก็คงจะบ่มาบึ้มเหมือน มันก็คงจะค่อยลงแล้วล่ะ ค่อยแต่ก็ไหลขึ้นเทิงอยู่นี่นะ มันเป็นจั่งใด
เอามันไหลไปต่ำน่ะเนาะ
โอ้
เอาข้าวปลูกแค่นี้เอง
นี่ข้าวปลูกก็ยังดี บัดนี้นาปังเจ้าไปเฮ็ดหม่องใดบัดนี้
เฮ็ดนี่แหละ
โอ้ นี่มันมีน้ำบาดาลแม่นบ่ โอ้ นี่น้ำบาดาล น้ำลงก็ปั่นมันเลยตา
ปั่นเลย น้ำลงเอาดูสิ
แม่น มันยังบ่ได้เสียค่าน้ำเยอะ วิถีชาวนา